ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับ Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์ค่ะ
รู้สึกว่าเบากว่าชาลอนโรสนพพงศ์นะครับ ขออีกทีได้ไหมครับ โอเค Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์นะครับ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านครับ โอเค วันนี้นะครับได้รับมอบหมายในส่วนของหัวข้อของ Atomy Vision นะครับ หรือสิ่งที่ผมมองเห็นจากธุรกิจ Atomy นะครับ วันนี้คนเข้ามาใหม่หรือสมาชิกที่มาใหม่อาจจะรู้สึกว่าเออ Atomy เป็นธุรกิจขายตรง เป็นธุรกิจเครือข่าย มันจะฝากชีวิตได้จริงๆเหรอ อันนี้เป็นแค่เรื่องขายฝันหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะเข้ามาในธุรกิจนี้ โดยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราอยากหารายได้พิเศษเพิ่มเติม แต่ผมจะบอกและจะเล่าให้ฟังครับ อยากให้ท่านฟังตลอด 15 นาทีนี้ ว่าผมเห็นอะไรในธุรกิจ Atomy ต้องบอกว่าท่านไม่เคยฟังแน่นอนใน Atomy มาก่อนครับ ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวให้ท่านได้ฟังนะครับว่า Atomy ไม่ธรรมดา นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ vision หรือสิ่งที่มองเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญ เรากำลังทำธุรกิจนี้ไม่เพียงแค่เพื่อวันนี้ครับ แต่เรากำลังทำธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิต และก็ให้เราเดินไปข้างหน้า ผมเห็นอะไรบ้างใน Atomy ผมเดินเข้ามา ใน Atomy วันนั้นมีสาขาเพียงแค่ 7 ประเทศเท่านั้น และ Atomy ก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆครับ จนปัจจุบันไปทั่วโลกแล้วมีสาขาถึง 26 ประเทศไม่รวมสำนักงานใหญ่ นั่นหมายความว่า Atomy ของเรายิ่งใหญ่มากๆครับ และก็มี plan ที่จะขยายธุรกิจไปในทวีปแอฟริกา ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดครับ เราจะขยายไปที่อเมริกากลางหรืออเมริกาใต้ในอีกหลายประเทศ นั่นหมายความว่าถ้าเราทำตามแผนนี้ภายใน 3 ปี เราจะครอบคลุมพื้นที่ทุกทวีปทั่วโลก ใครมองว่าธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่เล็ก สไลด์แรกก็คงจะบอกทุกท่านแล้วครับ และย้ำทุกท่านว่ามันไม่ได้เล็ก และสิ่งที่การันตีความปลอดภัยและความยิ่งใหญ่ของ Atomy ก็คือเราติด top 10 อันดับโลก ซึ่งเมื่อกี้ท่านชารอนนพพงศ์ได้เล่าให้เราฟังแล้ว ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับที่จะเป็นบริษัทที่ติด1 ใน 10 ของโลกนะครับ ไม่ใช่ของประเทศไทย แต่ถ้าในประเทศไทยเราเป็น1 ใน 29 บริษัทที่อยู่ในสมาคมการขายตรงไทย ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าบริษัทของเรามีที่มาที่ไปอย่างถูกต้อง ถ้าพูดถึงทุนจดทะเบียนเพื่อให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งว่า สาขาประเทศไทยมีทุนจดทะเบียนมากถึง 200 ล้านบาท แปลว่าเราไม่ได้มาเล่นๆครับทุกคน เรากำลังทำงานหรือกำลังรู้จัก อยู่ในบริษัทที่เป็นระดับโลกและเป็นแนวหน้าของประเทศไทย ดูจากตัวเลขครับซึ่งเป็นสถิติ แล้วเห็นอย่างชัดเจนว่าการเติบโต สูงขึ้น แต่ไม่พอแค่สูงขึ้นครับมันกลับทวีคูณครับใน15ปีแรกเราเปิดเมื่อปี 2009 มาถึง 2024 จากยอดขาย600กว่าล้านบาท กลายเป็น 72,000 ล้านนั่นหมายความว่าเราเติบโตถึงมากกว่า 10,000% หรือ106 เท่าปรบมือให้อะโทมี่ของเรา การเติบโตขนาด100 เท่าตัวไม่ใช่เรื่องธรรมดาด้วยเวลาเพียงแค่10 ปี จริงๆตัวเลขการขึ้นอันดับ10ของโลกอะครับ มันอะโทมี่เข้าถึงตั้งแต่ปีที่อะโทมี่อายุ12 ปีแล้วครับ เรายังมองไปที่อนาคตถึงปี 2030 ครับ เรามี 72,000 ล้านหรือถ้าตัวเลขข้างบนนั้นก็คือเป็นหลักร้อยล้านวอนนะครับเดี๋ยวผมแปลให้ละกัน 2024 คือ 72,000 ล้านโดยประมาณ แต่เราคาดการณ์ว่าอีก6ปีข้างหน้าอันนี้คือ 2024 ถึง 2030 เราจะเติบโตยอดขายมากถึง5เท่านั่นหมายความว่าถึง10ล้านล้านวอนหรือประมาณ 2-3 แสนล้านบาทครับทุกคน ตัวเลขขนาดนี้ไม่ใช่ตัวเลขสำหรับบริษัทเล็กๆแน่นอนครับ นั่นหมายความว่าผมจะย้ำเรื่องนี้บ่อยๆว่าคนที่เข้ามาท่านต้องมองเห็นก่อนว่าท่านกำลังทำงานอยู่กับบริษัทที่เป็นระดับโลกจริงๆและมีอนาคตที่ชัดเจนมากๆครับและถ้าตัวเลขนี้ไม่ผิด ในปี 2026 เราจะก้าวขึ้นเป็นธุรกิจที่มียอดขายมากกว่า 100,000 ล้านบาทครับทุกคน พูดเองยังขนลุกครับ บริษัทที่ท่านอาจจะมองว่ามันคือขายตรงเราไม่อยากยุ่งเลยแต่ผมกำลังจะบอกว่าเขาทำธุรกิจระดับแสนล้าน ถ้าระดับแสนล้านเราไม่คว้าโอกาสนี้หรอครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินเข้ามา รหัสสมาชิกของผมอยู่ที่ละ 8,190,000 โดยประมาณ แต่ถ้าท่านสมัครวันนี้คือ47ล้านกว่าแล้วครับ เพียงแค่8ปีกว่า อะโทมี่มี member มากขึ้น40ล้านคนครับ แต่ยังไม่สายเกินไปครับมันแค่40ล้านจาก 8,000 ล้านคน ตอนนี้พวกเราอยู่หัวแถวแล้วแถวหน้าครับ ผมพูดความยิ่งใหญ่ของอะโทมี่ให้คุณเห็นแล้วว่าผมเห็นอันนี้สิ่งนี้ในอะโทมี่ครับ ผมเลยเดินเข้ามาครับ และเดินเข้ามาแล้วทำให้ผมมั่นใจว่าธุรกิจนี้มีประโยคนึงที่เราพูดกันก็คือคนทุกคนสำเร็จได้ในอะโทมี่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอายุมากคุณเรียนน้อยคุณไม่มีทุนทรัพย์คุณไม่มีความสามารถไม่มีประสบการณ์หรือบางท่านอาจจะเคยผิดหวังล้มเหลวมาแล้วในธุรกิจอะไรก็ตาม แต่ผมจะบอกว่าผม confirm และยืนยันในฐานะที่ผมเป็นผู้นำคนหนึ่งในประเทศไทยว่าที่นี่ ATOMY Thailand ทุกคนสำเร็จได้ครับ1,000,000%เลยครับ แต่มันมีเหตุผลว่าแล้วทำไมทุกคนสำเร็จได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสำเร็จล่ะครับคำถามก็คือท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ท่านเห็น vision เดียวกับผมหรือเปล่า ผมเห็นครับว่าอะโทมี่มี 4 ปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจอะโทมี่ซึ่งวันนี้ท่านได้รับฟังไปมาแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง 4 ปัจจัยนี้ทำให้ผมไม่ลังเลและสงสัยว่าทุกคนสำเร็จได้ครับ แต่ท่านต้องอยากสำเร็จนะครับ ท่านต้องกระหายความสำเร็จ เพราะอะโทมี่มีปัจจัยคือเราเป็นบริษัทที่ดี เป็นบริษัทแนวหน้าของโลก เรามีสินค้าที่สุดยอดมากๆนะครับ คุณภาพดีราคาย่อมเยา พิสูจน์แล้วครับ ถ้าท่านได้ใช้ท่านจะรู้ครับว่าอะโทมี่สินค้าสุดยอดมากๆ เรามีแผนรายได้ที่ทะลุกำแพงหรือสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในธุรกิจเครือข่าย ไม่มีค่าสมัครครับ ไม่ต้องรักษายอดครับ ยอดส่วนตัวสะสมได้ตลอดชีวิต การทำสายงาน2สายงาน ไม่จำกัดชั้นลึกครับ ท่านจะไปหาโอกาสแบบนี้ที่ไหนครับคำถามคือระบบดีบริษัทดีสินค้าดีแผนดีระบบดี แต่ฉันไม่มีความสามารถฉันไม่มั่นใจ ตัวที่ทำให้เรามั่นใจคือ system หรือระบบสู่ความสำเร็จครับ ที่ประชุมแห่งนี้จะทำให้ท่านซึ่งเป็นคนพูดไม่เก่ง ถ่ายทอดไม่เป็นไม่มั่นใจ แต่เขามานั่งอยู่ที่นี่เพื่อนของคุณหรือลูกค้าของคุณหรือ partner ของคุณอาจจะเก่งกว่าคุณครับ แล้วเขาก็สร้างธุรกิจของเขา แต่มันก็เป็นธุรกิจของคุณด้วยไงครับ นั่นคือเหตุผลที่คนธรรมดาทำไมสำเร็จได้ เราอาจจะชวนหรือพูดให้คนฉลาดกว่าเราเก่งกว่าเราเชื่อเราไม่ได้ครับ แต่ถ้าเขามานั่งอยู่ในห้องนี้ ผมเชื่อว่าเขาจะเห็นมากกว่าคุณด้วยซ้ำครับ เขาจะมีความมั่นใจและไปได้เร็วกว่าคุณด้วย นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมด้วย 4 ปัจจัยนี้อะโทมี่ถึงเป็นคำตอบในชีวิตครับ ทีนี้ผมจะเล่าต่อไปเป็น3 generation ที่วันนี้ผมมาแชร์ ผมไม่เคยพูดสิ่งนี้ในอะโทมี่มาก่อน และยังไม่เคยมีใครพูด แต่ผมจะสรุปให้ท่านเห็นว่าอะโทมี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนในมุมมองของผม มันไม่ใช่บริษัทขายตรง ไม่ใช่บริษัทเครือข่ายธรรมดาครับ เรามาดู gen แรกที่ผมมองเห็นครับ ผมเรียกเขาว่าอะโทมี่ 1.0 1.0 หรือ Product Centric Platform เราเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าครับ ที่เราเป็นสินค้าจำเป็นใช้ ภายใต้สิ่งหนึ่งที่อะโทเมียนทุกคนหรือสมาชิกอะโทมี่ทุกคนนักธุรกิจทุกคนต้องรู้จักรู้สึกสิ่งนี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงก็คือ absolute quality absolute price สินค้าที่คุณภาพดีในราคาที่คุณซื้อโดยไม่ต้องคิดครับ ก็แค่ของหมดซื้อใหม่ครับ ของอะโทมี่เกิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาขายใหม่ ซื้อให้หมดครับ เพราะมันคือธุรกิจของเรา มันคือชีวิตของเราครับทุกคน ท่านต้องซึมซาบสิ่งนี้ด้วยการพิสูจน์ครับ ท่านไม่ต้องสงสัยครับ ท่านจะทำธุรกิจนี้ได้ดีไหม จะมีคนเชื่อท่านไหมว่าสินค้าท่านดี ขายให้ตัวเองให้ได้ ทำให้ตัวเองเชื่อให้ได้ณห้องนี้ครับว่าท่านจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้ นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องทำกับตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นไปส่งความจริงใจ ถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งนี้ดีแค่เล่าครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าอะโทมี่มันเป็นจริงได้ มันคือโอกาสสำหรับแค่บอกเขาไปครับ หน้าที่เชื่อเป็นเรื่องของเขา หน้าที่ไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาครับ นี่คือกฎใจของเขา ถ้าเราอยากสำเร็จครับ อะโทมี่ 1.0 ของผมหมายถึงอะไรครับ หมายถึงเว็บไซต์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ทางซ้ายเป็นเว็บไซต์เกาหลี มีสินค้า 600-700 อย่าง มีมากมายเหลือเกินครับ บางท่านอาจจะได้เข้าไปช้อปปิ้งบ้างแล้ว ทางขวาเป็นเว็บไซต์ของเราครับ เรามีเสริมอาหารครับ เรามีสกินแคร์ครับ เรามีของใช้ในบ้าน เรามีหลาย ๆ อย่างครับที่เราจำเป็นใช้ แต่นี่เป็นเวอร์ชั่น บางคนก็บอกก็ไม่เห็นพิเศษนี่ มันเหมือนแพลตฟอร์มที่เข้าไปช้อปปิ้งถูกไหมครับ แต่สิ่งที่ทำให้อะโทมี่พิเศษสำหรับอะโทมี่ 1.0 นะครับ เวอร์ชันแรก gen แรกของเรา ก็คือสิ่งนี้ครับ นอกจากการที่เราเป็นลูกค้าแล้วอะโทมี่มอบโอกาสความสำเร็จ มอบโอกาสการเป็นเจ้าของธุรกิจ ด้วยการส่งมอบแพลตฟอร์ม ที่สามารถระบบการดูธุรกิจได้ครับ ผมทำธุรกิจขายรถยนต์นำเข้ารถยนต์ทำสายการบินมา เว็บไซต์ที่อะโทมี่มอบเนี่ย มอบมาให้พวกเราทุกคนแบบฟรีๆ สามารถดูองค์กรของเรา ดูยอดขายของเราวิเคราะห์ให้ได้ว่าเรามียอดขายเพิ่มลดอย่างไร เรามีองค์กรกี่คนแล้ว มีประเทศไหนบ้าง เก็บข้อมูลเหล่านี้วิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ให้เรา ถ้าเราเขียนเว็บไซต์อะโทมี่แบบนี้นะครับ ในเวอร์ชันธุรกิจ ผมบอกเลยว่าใช้เงิน 10 ล้าน 50 ล้านก็ไม่พอครับ และโดยธุรกิจเรา one code one world หนึ่งรหัสทั้งโลก แปลว่าเราเชื่อมโยงกับข้อมูลทั้งโลก100 ล้านก็ไม่ได้ครับทุกคน สิ่งนี้คือมูลค่ามหาศาลมากครับ ที่ทำให้เราสามารถคนธรรมดา แต่ใช้เครื่องมือที่ไม่ธรรมดาทุกคน นี่คือเวอร์ชัน 1.0 เราก็ช้อปปิ้งสินค้าอะโทมี่ไปครับ แล้ว 2.0 ล่ะครับ ผมเรียก 2.0 ว่า Living Commerce Platform หมายความว่าอะไร แพลตฟอร์มที่เป็นการค้าสำหรับการใช้ชีวิต ในอะโทมี่เกิดขึ้นแล้วนะครับ 2.0 แปลว่าอะไรครับ มันมีสิ่งหนึ่งในอะโทมี่ของเราครับ ชื่อว่าอาซามอ หลายคนอาจจะเคยเข้าไปดูแล้ว หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินในการบรรยายว่าอาซามอแต่เรายังไม่เคยสัมผัส อาซามอครับคือที่ที่รวมสินค้าเป็นหลักแสนรายการ เป็นแพลตฟอร์มที่อะโทมี่คัดเลือกสินค้า ไม่ใช่แพลตฟอร์มทั่วไปที่มีพื้นที่มี แพลตฟอร์มให้ แล้วก็คนเอาของมาขายตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้าง แต่อะโทมี่ยังคงยึด absolute quality absolute price เป็นสำคัญ ทำให้เราไม่ต้องคิดครับ สินค้าที่อยู่บนเว็บไซต์อาซามอเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคา ซื้อได้เลย มีอะไรบ้างครับอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ พอมองเห็นไหมครับ เห็นไข่ไก่ไหมครับ เห็นผักไหมครับ เห็นกระเป๋าไหมครับ ทุกท่านรู้ไหม นอกจากแพลตฟอร์ม 1.0 วันนี้ทุกท่านสามารถล็อกอิน เข้าไปเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม 2.0 ได้แล้วนะครับ ทราบหรือเปล่าครับ ผมลองให้ดู พอดีไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์ให้นะครับ ขออภัย แต่จะดูผ่านตรงนี้ละกัน อาจจะจอเล็กนิดหนึ่งนะครับ นี่แท็บเล็ตผมเองนะครับ มีท่านประธานให้เห็นหน้าทุกวันขับโรลส์รอยซ์ถือตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มอาซามอท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ อาซามอมีอะไรบ้างครับทุกคน ผมแค่อยากจะเปิดคร่าวๆใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่เยอะมาก ให้ท่านดูว่ามีไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ มีข้าวสาร จริงๆแล้วมีมากมายผมเปิดให้ดูผักอย่างเงี้ยนะ ผัก มีอะไรครับเนื้อสัตว์นะครับที่เราต้องใช้กินเนี่ยนะครับเรามี เยอะแยะมากมายครับ เรามีสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงหลายๆอันผมคิดว่าอันนี้ครับผมอยากเปิดให้ดูอันนี้ ผมว่าถูกใจสาวๆนะ สาวๆชอบอะไรครับ ช้อปปิ้งไหม ช้อปปิ้งป่ะครับ ชอบกระเป๋า ทำใจนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นสิ่งนี้ ผมก็แปลกใจและตกใจมากๆว่า มีแบรนด์เนมเข้ามาในอะโทมี่แล้วเหรอครับ แล้วก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ ทำไมเปิดแล้วไม่เจอนะครับเมื่อกี้ยังดูให้อยู่นะฮะ มันดันไม่เห็นนะครับ ลองดู ลองดูนะครับอ้าวเจอแล้ว นี่ครับโทษกันทุกคน กระเป๋ารองเท้าใช่ไหม ท่านเห็นยี่ห้อที่มันอยู่บนนี้ไหมฮะ เห็นไหมฮะ Chanel เห็นไหมครับ Chanel Louis Vuitton มันมีขายในอะโทมี่ครับทุกคน Louis Vuitton กระเป๋าผู้หญิงบางท่านผมเห็นแอบเห็นวันมีบางท่านหิ้ว มาดูกันนิดนึงใช่ไหมใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม มีราคาเป็นเงินวอน และมี PV 10 วอน 1 PV ครับทุกคน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งและมีผมนั่งนับแล้วครับอุตส่าห์นั่งนับ มี 74 แบรนด์เนมให้ท่านช็อปครับ แล้วมันมี PV ครับที่สำคัญ จริงๆแล้วมีอีกมากมายนะครับที่อยากจะให้เอาอีกสักอันหนึ่งอ่ะเผื่อท่านจะสบายใจนะครับ มีรถยนต์ สามารถเช่าได้นะครับแล้วก็มีผู้ดูแลกันเนี่ยเขามีบอกนะครับดูแล maintenance ให้อะไรให้ไม่ต้องไปนั่งปวดหัว มี PV อีกแล้วครับ นี่คือ ATOMY 2.0 ครับทุกคน แค่ 2.0 ก็ขนลุกแล้วไหม 2.0 หมายถึงผมพูดบอกว่ามันเป็นการค้าสำหรับชีวิตแปลว่าทุกอย่างที่คุณนึกออกอะ เป็นเมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะมีชื่อผมแล้วนะครับผม register เรียบร้อยใช้รหัสสมาชิกของคุณกับรหัสผ่านของคุณเข้าไปดูได้แต่ยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่ จริงๆอาซามอเนี่ยครับ มันมีในส่วนของ หลายๆอย่างเลยมีผลไม้มีอะไรต่ออะไรนะครับ ผมจะบอกว่าอาซามออยู่ใน เกาหลีแล้ว แต่ในไทยเรายังอยู่ที่อะโทมี่ 1.0 ผมรอคอยที่จะมี 2.0 เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วคุณคิดดูว่าทุกอย่างในบ้านหาได้ในอะโทมี่ครับทุกคน นอกจากดีและถูกแล้วยังมีทุกสิ่งทุกอย่างและวันนี้พวกเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเป็น shopping mall แท้ๆไม่ใช่ขายตรงที่ท่านเคยรู้จักครับ นี่แค่ 2.0 ทุกคน มันก็น่าตื่นเต้นแล้วครับ 3.0 ครับ เป็นเวอร์ชั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังพัฒนาและกำลังจะเกิดขึ้นในอะโทมี่ของเรา ผมเรียกภาษาอังกฤษว่า Life Ecosystem Platform แพลตฟอร์มระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่จะทำให้ชีวิตเราสมดุล แปลว่าอะไรครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มี A-Care ครับ A-Care ครับเป็นศูนย์สุขภาพที่ชื่อว่า A-Care ทางด้านรูปทางด้านซ้ายมือเป็นสำนักงานใหญ่อะโทมี่พาร์คของเราส่วนทางขาวขาวๆที่อยู่ทางด้านล่างตรงนู้น กำลังก่อสร้างอยู่ เป็นเหมือนโรงพยาบาลหรือศูนย์สุขภาพ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า A-Care ที่จะทำให้ธุรกิจของเราเปลี่ยนโฉมจากธุรกิจเครือข่ายที่มีอยู่ในโลกใบนี้ครับ มันเปลี่ยนยังไงครับ เดี๋ยวมาอัปเดต แต่ให้ดูก่อนว่า กำหนดการเราเริ่มสร้างในปีนี้ ตอนนี้ดำเนินการอยู่นี่เป็นรูปเมื่อสัปดาห์ก่อน เป็นรูปล่าสุดแล้วล่ะครับกำลังปรับพื้นที่และตึกเมื่อกี้ที่อยู่ในภาพจะแล้วเสร็จไตรมาสที่ 4 ปีนี้ครับ ขณะนี้ A-Care Application ดาวน์โหลดได้แล้ว นะครับ แต่ยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมได้ แพลตฟอร์ม A-Care คืออะไร 3.0 คืออะไร คือการควบรวม เอาประวัติสุขภาพของเรา การใช้ชีวิตของเราเข้าไปอยู่เป็นข้อมูลเป็นฐานข้อมูล และวิเคราะห์โดยระบบ AI เพื่อจะบอกเราว่าเราควร ออกกำลังกายแค่ไหน เราควรกินอะไรบ้าง เราควร ใช้ชีวิตแบบไหน และเราควรนอนกี่โมง พร้อมทั้งบอกด้วยว่า สมาชิกคนนี้ควรที่จะบริโภคสินค้า supplement หรือเสริมอาหารอะไรบ้างแล้วจะดีกับคุณ คุณมีความเสี่ยงยังไงที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บใน 5 ปี 10 ปีข้างหน้าครับ นี่เป็นอะโทมี่ 3.0 ที่ สุดยอดมาก ๆ และกำลังเกิดขึ้น ใน ที่เกาหลีทดลองใช้แล้วนะครับ มันไม่ใช่ความฝัน มันกำลังเกิดขึ้นครับทุกคน นอกจากนั้น Ecosystem ที่ใหญ่กว่าการทำธุรกิจเครือข่ายธรรมดา ผมได้ไปเยี่ยมชมแล้ว ที่ประเทศจีนเมื่อเดือน 9 ปีที่แล้ว นะครับ เดือนกันยายนปีที่แล้ว ตอนนี้จีนกำลังสร้าง brand center ครับ brand center คืออะไรครับ ศูนย์กลางวิจัยและ ดูแลเรื่องสินค้า คุณทราบดีว่าจีนเป็นอะไรครับ จีนเป็น hub ของการผลิตถูกไหมครับ แล้วจีนผลิตสินค้ามากมาย brand center ก็คือจุดคัดกรองฮะที่อะโทมี่จะดูว่าในประเทศจีนมีแบรนด์อะไรมีสินค้าอะไร และพร้อมจะส่งออกเหมือน GSGS ของเรา อะโทมี่ทำขนาดนั้น แล้วตอนนี้อาคารที่อยู่ในรูปนี้ เสร็จเรียบร้อยแต่กำลังตกแต่งอยู่ขั้นตอนสุดท้าย คาดว่าจะตัดริบบิ้นตอนเดือน 5 นี้ครับ พวกเราที่challenge ตัวเองไปจีน อาจจะจังหวะเวลาพอดีถ้าไม่ผิดพลาดในการมาตัดริบบิ้นของท่านประธาน นี่เป็นครั้งแรกใน Atomy ที่เราก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลในการเคลื่อนแบรนด์ของ Atomy เข้าสู่แผ่นดินจีน เคลื่อนแบรนด์สินค้าในจีนออกมาสู่ข้างนอกครับ นอกจากนั้นครับ 3.0 อันนี้เป็นรูปที่เขาทำโมเดลขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกว่าอลังการสวยงาม จริงๆมีคลิปวิดีโอด้วย มีโอกาสก็เดี๋ยวให้น้องๆมาเปิด เมื่อเดือนกันยาที่ผมไปมา Atomy ได้ทำสิ่งนี้เสร็จแล้วครับ ฟังดีๆนะครับ คุณจะเห็นโลโก้หรือ ยี่ห้อนะครับที่ติดอยู่ตรงกำแพงของสิ่งนี้คือ ศูนย์กลางการกระจายสินค้า โดยความร่วมมือของ Atomy และ Samsung SDS ครับ คุณรู้จาก Samsung ไหมครับ Samsung ไม่จำเป็นต้องมาจับมือกับใครถูกต้องไหมครับ เขาใหญ่ระดับโลก แต่เขาจะเข้าจีนเขามาจับมือกับ Atomy ครับ และ Atomy เป็นผู้นำด้วยครับ และ Samsung เข้ามาจับมือร่วมกันเพื่อกระจายสินค้า ทั้งหมดของเกาหลีเข้าไปที่ประเทศจีนทั้งประเทศครับทุกคน ศูนย์ตรงนี้ตัดริบบิ้นเรียบร้อยเมื่อเดือน 9 คุณเห็นอะไรไหมครับว่า Atomy 3.0 ไม่ได้เพียงแค่เป็นเว็บไซต์ที่คุณมาช้อปปิ้งสร้าง PV ฮะ โลกของเรากำลังอยู่ในมือเราอยู่ในมือถือของเราเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แค่คุณเป็นเจ้าของ ผมทำรูปนี้โดย AI ให้พวกเราได้ดู ว่า เวอร์ชัน 1.0 คือสิ่งที่เราสัมผัสอยู่ช้อปปิ้งสินค้าของ Atomy เวอร์ชัน 2.0 คือเวอร์ชันที่เราจะใช้ชีวิต ใช้สินค้า ของ Atomy ได้ และเวอร์ชันที่ 3 ครับ ชีวิตเราในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง สามารถ เติบโตและมีชีวิตที่สมดุลในธุรกิจของเรา ผมเล่า vision ของท่านให้ของพวกเราใน Atomy ให้ทุกท่านฟังแล้วครับ ท่านคงจะตัดสินใจได้ว่า เราจะไปต่อ หรืออันนี้ไม่ใช่ สำหรับผมครับทุกท่าน สำหรับผม ยังไงผมเลือกแล้ว และผมเล่ามุมมองของผมว่านี่คือปาฏิหาริย์ในชีวิต เราคนหนึ่งมีสิทธิ์เป็นเจ้าของธุรกิจที่ผมได้เล่าไปแล้ว รวมถึงอนาคต เราจะมองมันเล็กหรือเราจะมองมันใหญ่ และเราจะเลือกไปต่อหรือพอแค่นี้ท่านตัดสินใจ การทำบางอย่างครับในสิ่งใหม่ อาจจะรู้สึกว่า มันกลัวมันกังวล แต่ผมจะบอกและย้ำอีกครั้งว่า ท่านไม่ต้องกลัวครับ การสมัครไม่ได้เสียเงิน การเข้ามาเรียนรู้ไม่ได้เสียเงิน ให้ทำตามสปอนเซอร์บอกทำตามระบบบอก เพราะนั่นคือวิธีของไปการไปสู่ความสำเร็จ และหวังว่าวันนี้vision ที่ผมแบ่งปัน จะให้ท่านคว้าสิ่งที่ไม่ได้เป็นแค่โอกาส แต่มันคืออนาคตและชีวิตความสำเร็จของทุกคน สวัสดีครับ